ต้องงานให้คุ้มค่าสอนหน่อย <laughs> ครับตอนนี้ส่งป้าขึ้นมาแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นเรานะ ปิดน้ำมันก่อน ปอสตาร์ทเกียร์ว่าง มึงจะละทำไมแล้วมึงก็กดแช่ดิ ปิดน้ำมันก่อนปิดน้ำมัน มึงก็กดแช่ดิมึงจะละทำไม กดแช่เลย แบตหมดแล้ว เปิดน้ำมัน เปิดน้ำมันเปิดน้ำมันเปิดน้ำมัน เนี่ย